รางวัลประดิษฐ์คิดค้น เป็นรางวัลที่สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ จัดขึ้นเพื่อให้นักวิจัยที่มีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้น สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคม ส่งเสริมสมรรถนะของประเทศ ซึ่งในปี 2555 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นำโดยรองศาสตราจารย์ ดร.เพริศพิชญ์ คณาธารณา ร่วมกับรองศาสตราจารย์ ดร.ปนด ถาวรังกูล ดร.จงดีธรรมเขต และดร.โอภาสบุญเกิดจากคณะวิทยาศาสตร์ ก็พาผลงานชุดตรวจวัดฟอร์มาลดีไฮด์ราคาประหยัดเข้ารับรางวัลนี้ ซึ่งผลงานชุดตรวจวัดฟอร์มาลดีไฮด์ราคาประหยัด เกิดขึ้นจากแนวคิดที่ปัจจุบัน มีการใช้ฟอร์มาลดีไฮด์ในปริมาณมาก และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ซึ่งทำให้มีโอกาสปนเปื้อนและเกิดการแพร่กระจายของฟอร์มาลดีไฮด์ในอากาศ ซึ่งสารฟอร์มาลดีไฮด์นี้ถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะเป็นสารที่มีความเป็นพิษสูง ถูกจัดอยู่ในกลุ่มสารก่อมะเร็ง ดังนั้นการติดตามตรวจวัดฟอร์มาลดีไฮด์จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง นอกจากความสำเร็จจากรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นประจำปี 2555 แล้ว ผลงานชุดนี้ยังพาทีมวิจัยไปคว้ารางวัลระดับนานาชาติไกลถึงประเทศเกาหลี กับรางวัลเหรียญทอง Gold Prize จากสมาคมส่งเสริมการประดิษฐ์แห่งสาธารณรัฐเกาหลีประจำปี 2555